และวันนี้กลับมาพบกันนะครับใน channel ใหม่ของเรานั่นเองนะครับ นั่นก็คือช่อง NAHNIZCH Channel นั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นช่องที่เอาไว้เกี่ยวกับการสร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนะครับผมนี่บอกไว้เลยว่านี่คือเกม Roblox นะครับซึ่งผมก็เป็นมือใหม่เนี่ยเพิ่งสร้างเลยครับเพิ่งสร้างภายในไม่กี่นาทีนี้ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็นำมาอัดคลิปกันเลยทีเดียวเฮ้ย อะไรวะ What the fuck เฮ้ยก็เกมนี้น่าจะเป็นเกมคล้ายๆกับ Minecraft เนาะซึ่งผมเนี่ยเป็นมือใหม่เลยก็ยังไม่รู้เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็ได้แต่เดินตาม อ่าผู้เล่นคนอื่นๆนะ แล้วก็ รู้สึกว่าจะมีเขาเรียกว่าการแต่งกายนะครับ มีของมีไอเทมที่อยู่ในเกมเนี่ยมากมายเลย ถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนที่เคยเล่นหรือว่าน้องๆหนูๆคนไหนที่เคยเล่นนะ ก็ฝากคอมเมนต์นะ ก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะว่ามันต้องเล่นยังไงนะ วิธีการเล่นแบบ professional นะครับน้องๆ ไม่มีอะไรตอนนี้ผมก็เดินดูเอ่อเกือบทั่ว map ละ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรกระดานบอร์ดนะ ผู้ที่ทำคะแนนได้สูงสุดหรือเปล่าของวันนี้ แล้วก็เป็น player ที่ทำแต้มได้เยอะที่สุดนะ อันนี้ผิดถูกไงก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับเนี่ยผู้เล่นตอนกลางคืนเนี่ยตอนนี้ผมอัดเอ่ออยู่ประมาณตีสามตีสี่นะครับผมก็ยังมีผู้เล่นหลายคนอยู่นะ แต่ว่า อืมพี่ครับพี่ครับห้องเล่นเนี่ยมันเข้าไปทางไหนครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าเนี่ยสังเกตเราจะมีประตูวิเศษนั่นเองนะ ตรงนี้เราสามารถอ่าน map ได้ว่า map นี้มันเข้าได้หรือเปล่า map นี้เราเข้าไปเล่นแล้วมันจะเป็นแบบเกมแบบไหนแบบไหนนั่นเองนะ แบบไหนที่เขาฮิตกันนะ เออแบบไหนที่เขาฮิตกันนะทุกคน เพื่อนๆชอบแบบไหนกันเนี่ยฝากคอมเมนต์บอกได้นะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นให้ดูนะ แต่ว่าตอนเนี้ย เราต้องเข้าไปสักเกมแล้วแหละ เออ อันไหนนะที่เขาฮิตกัน เฮ้ย ใครมา ทำร้ายฉันลอบฆ่าฉันเหรอ อืม เราจะตามคนนี้ไปนะ ถ้าเกิดคนนี้เข้าห้องไหนปุ๊บเราก็เข้าห้องนั้น เออว่าแต่ เออคุณผู้ชายครับ เออช่วยนำทางเป็น navigator ผมหน่อยได้ไหมครับ เอออย่าหนีผมสิ อย่าหนีผมสิเฮ้ยงั้นเราจะตามคนนี้ก็แล้วกัน หรือว่าจะตามตะลุงคนแก่นี่ อืม เอ็งจะเข้า ประตูไหน อืม ฉันว่าจะเข้าประตูนี้นะอืม ประตูนี้มันก็ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ แต่ว่า มาเข้ากันไหมมาเข้ากันไหม ถ้าเกิดลุงเข้าผมก็เข้าทันทีเลยครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ เอ่อตามผู้ใหญ่แล้วหมามันจะไม่กัดนั่นเองเนาะอืม นะตอนนี้ แล้วเมื่อไหร่ลุงจะเข้าเนี่ยครับอืม ลุงเข้าผมเข้าเลยเนาะ โอ้นี่ก็คือเขาเรียกว่าปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง อาจจะเป็น ไอ ดี ที่สร้างขึ้นมาในปีนั้นๆนะครับ ซึ่งผมเนี่ยสร้างแบบสดใหม่สดจีเลยนะครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม เออว่าแต่ เราไม่รอช้าละเราต้อง เอาสักเกมดีกว่าว่าเกมไหนเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบรูปภาพสองมิติอย่างนี้เราเล่นยังไงอ่ะอ๋อมาละ โอเค โอ้ข้างในคนเยอะเลยนะแล้ววิธีการเล่นมันเล่นยังไงเนี่ย เอ่อ อะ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 เข้ายังไงอ่ะ อ๋อหมายถึงเฮ้ย เอ้าเราเข้ามาแล้วนี่ เฮ้ย คืออะไร desert desert คือทะเลทรายแล้วยังไงต่อหมายถึงเรากับเพื่อนร่วมทีมจะ ใช้ชีวิตร่วมกันนะ ในคอกสี่เหลี่ยมนี้เฮ้ย แล้วยังไงอะไม่เห็นมีคนเข้ามาต่อเลยถ้าไม่มีคนเล่นเราก็เล่นไม่ได้เหรออืมเข้าห้องนี้ดิ นี่นะ นับถอยหลังแล้วโอเคตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนอะครับอืม อืมตอนนี้มีเอ่อ ไม้ เขาเรียกว่าอะไรไม้ถูไม้เช็ดกระจกแล้วก็แอปเปิลผลไม้กล้วยพร้อมกับไฟฉายตอนนี้มันยังเป็นกลางวันอยู่ท่าทางจะหิวขอหยิบกล้วยไปก่อนแล้วกัน เอ้ย กด E เพื่อ รับปืน โอ้โหน่าจะเสียตังค์นะครับแต่ว่าเออเรา เอาไว้ก่อนดีกว่านะตอนนี้ เราควรจะทำภารกิจเอ่อทางด้านขวามือเนี่ย เขาจะให้เราซ่อมรถนั่นเองนะก็คืออ่ามันจะมีอยู่สี่อย่างเอ่อมีอะไรบ้างที่เราต้องซ่อมเอาล้อไปก่อนละกัน ล้อล้อล้อ โอ้มันจับเวลาหรือเปล่าเดี๋ยวใส่ล้อยังไงเอ่ย อุ้ยคนนี้ใส่ล้อแล้วนะเหลืออีกกี่ล้อเนี่ย เอ้าครบแล้วนี่ เฮ้ยสี่ล้อนะดูดูเขาทำนะเขาค่อนข้างจะชำนาญเอ้ยเขาเปลี่ยนสีรถด้วยเฮ้ย เราต้องตามพี่ครับ อืม อืม คุณทำอะไรอ่ะ โอ้ติดไฟหน้ารถอืม อืมอืมอืมติดไฟหน้ารถเอ๊ะถ้าเกิดเราช่วยเขาตรงนี้ อืมเราช่วยกันได้ปะ มันไม่มีปุ่มอะไรให้ผมกดนะทุกคน เออเฮ้ย อะไรอะกด E กด E เพื่อเปิดประตูหรือปิดประตู อ๋อเหรอ อืม เอาระวังล้อไว้ก่อน เฮ้ยเหลืออะไรเนี่ยเพื่อนทำเกือบจะหมดแล้วนะแต่ว่าของผมเนี่ยมันยังไม่ขึ้นเลย เออเอานี่ไงอ่า ปิดประตูรถอย่างนั้นหรือ อ่ะปิดประตูรถอย่างนั้นหรือเอ้ามันก็ปิดแล้วนี่ นี่ไง เอา E sit ไม่ใช่สิ กด E เอ้าเราขึ้นไปนั่งก็ได้ด้วยอ้าวโอ้ยเฮ้ยเรานี้มันตัวถ่วงของทีมจริงแต่แต่ว่า มันเอาใส่ยังไงเนี่ยผมหยิบมาแล้วผมกดใส่ไม่ได้นะทุกคน เออเอาวางไว้ก่อนเฮ้ยอ่ะดูเขาสิ What? ไปด้วยไปด้วยอ้า ด้วยฉันไปด้วยกด กด กด E เหรอ กด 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 E to sit โอเค ไป ลุยทุกคน ได้เวลาออกเดินทางได้ ว่าแต่ที่นี่มันคือทะเลทรายอันอ้างว้าง แล้วเราจะต้องทำอย่างไร เอ้ย อันนี้คือรถที่เราต้องซ่อมหรือเปล่า ไม่รู้สินะ แต่ว่า พ่อหนุ่มคนนี้เขาทำเสร็จแล้วว่าแต่พี่จะพาผมไปไหน เอ้ยช่วยขี่มันตรงๆหน่อยสิ อืม ตอนนี้เน่ะเรากำลังเดินทางสู่ทะเลทรายเอ่อสวรรณานะ ไม่ใช่สิ อันนั้นมันทุ่งสวรรณา แล้วทีนี้เราจะต้องไปที่ไหนเอ่ย อืม เฮ้ยไหนวะไหนอะพี่ ลงเหรอ ลงไงอะเฮ้ย ลงไงอะทุกคน กด E เพื่อ leave โอเค ตอนนี้เราได้ลงมาจากรถแล้ว เอ้ย ขอ ขอหยิบได้ปะขอหยิบได้ปะ เฮ้ย ขอหยิบได้ หยิบไม่ได้อะทุกคน เฮ้ย what อะไรอะ แล้วพี่ไปฆ่าเขาทำไมเนี่ย เอ้อ อย่าบอกนะว่าปล้นซูเปอร์มาร์เก็ต นี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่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 เฮ้ย จะบอกนะว่าตำรวจ เฮ้ย เราต้องหนีวะ คน ไงอะ ผมไม่มีปืนนะ ต้องทำไงอะ ผมหยิบปืนไม่ได้อะ ผมหยิบปืนไม่ได้อะทุกคน เอ๊ะ เสียงเขาพูดหรือเปล่า เพิ่มเสียงหน่อยสิ เพิ่มเสียงหน่อยสิ เอ่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ กดยังไงอะ เนี่ยมันกดไม่ได้ทุกคน ดับเครื่องก่อน อะ ตอนเนี้ยคือผมทำอะไรไม่ได้เลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห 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 เฮ้ย เฮ้ย คืออะไรอะ คือผมหยิบปืนไม่ได้ว่ะทุกคน ผมว่าตอนนี้ เออพี่ชายคนเนี้ยเขาก็จัดการทุกอย่างเสร็จสรรพแล้วนะ อืม ถึงเวลาที่เราจะต้อง เคลื่อนพล เคลื่อนทัพ เฮ้ย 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 อะไรอะ โอ้ น้ำกลั่นเหรอ โอ้ รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะ เออ เราสามารถหยิบได้ปะ เฮ้ย หยิบได้ด้วย เออ <laughs> น้ำหนักมันเยอะเหรอ เอาใส่ไปที่คืน เฮ้ย เอ้า แล้วมันใส่คืนแล้วมัน <laughs> กลับทางวะทุกคน ยี่เหรอ อึ๊บ เอ้า <laughs> ทำไมมันกลับทางไปอย่างนั้นวะ เอาข้างนี้ดิ เฮ้ย What the fuck อะ เอ้า <laughs> ทุกคนดูดิ มันกลายเป็นรถที่แบบ ไฟแบบส่องไว้ข้างใน เออ เอ้า เอ้า เฮ้ย ตอนนี้ผมอยู่อย่างโดดเดี่ยว เอาเว้ยเอาเว้ยคือผมจะรู้ได้ไงว่าในห้องเนี้ยมันมีคนออนไลน์อยู่กี่คนล่ะทุกคน อืม <laughs> ยิงกันยับยิงกันยับ เดี๋ยวนะ วิธีการเล่นมันเล่นยังไงเอ่ย ตรงนี้เป็นปุ่มเพย์กดตรงนี้แล้วกันสีเหลืองสี สีฟ้าสีแดงเหรอ
Kill them all. Make them suffer.
เฮ้ยตอนนี้เราเกิดมาเรามีธนูเลยนะคอสโบยี่สิบนัด เราตามเพื่อนไปแล้วกัน มีเลือดอยู่หนึ่งหลอดเฮ้ย อุ้ย อุ้ยเฮ้ย
Nice headshot.
เอาเว้ย เฮ้ย
Хорошо, you got.
เฮ้ยโอโอเคเราอยู่ทีมแดงนะตอนนี้เราต้องยิงทีมที่เป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะเฮ้ยเอ้ยมันมายังไงเนี่ยทุกคนมันมาบุกเกิดเราเลยนะ ไม่ได้การละไหน ไอตัวต้นเรื่องมันอยู่ไหน มันนี่สุดดีๆเฮ้ย เฮ้ยทุกคนมันเก่งเกินไปเปล่า คือผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเจอมันปุ๊บแบบ อยู่ๆก็เฝ้าพระอินทร์อะ ไหนไหนมันอยู่ไหนเราซูมได้ปะ อุ้ย เอาเรื่องมันโหดเกิน เอานี้ในเมื่อเราซูมแล้วมันเหมือนเคาน์เตอร์เลยนะทุกคนใช่เคาน์เตอร์ป่าวะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ยบนตึก คน โอ้โหมันโหดเกินว่ะ เอาดิมาดิ มันยิงมันยิงผมยับเลย โอ้โหแบบว่า ตูไม่ไรอ๋อมันจะมีสกอร์อยู่ข้างบนด้วยนะว่าใครอยู่ที่หนึ่งอันดับหนึ่งโอ้โห โอ้โหเก่งเกินทุกคน What the fuck เว้ย มันมีแต้มบอกว่าว่าใครได้แต้ม แบบ โอ้โหเฮ้ยมันเก่งมากเลยวะเราสู้ไม่ไหวเลยอะ ทุกคน ทำไมวะมันมีเกาะปะเนี่ยเราเลือดเราแค่ร้อยเดียวเองอะ มาดิ มาดิ นี่นี่เฮ้ยทำไมเรายิงมันเข้าน้อยจังอะ เฮ้ยมันยิงเราแรงมาก ทุกคน ไปเพื่อนดีกว่าเรา เฮ้ยเฮ้ย เพื่อนมันใช่เวลาเป้า โอ้โห มันเก่งมากไอ้แวมไพร์ตัวนี้ ว่าแต่ ว่าแต่มันอยู่ไหนเราจะไปล้างแค้น โอ้โหก็คือทีมสีน้ำเงินนะเป็นทีมที่ชนะนะทุกคน อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะเราเลือกสีเขียว
All right, the time's come.
โอ้มันจะแบ่ง เป็นสีนะ
Don't let me down.
เราเปลี่ยนปืนนะปะ ไปตามเพื่อนเราไปเฮ้ย นี่แน่ มาดิ ไหนอยู่ไหนมานี่นี่นะนี่นะ นี่นะเฮ้ยเอาวะเราฆ่าได้เหรอทุกคน สีเหลืองเหรอสีเหลืองเหรอสีเหลืองเหรอนี่ไง เอาไปเฮ้ยเราเก็บเลือดได้ปะเฮ้ย โอเคได้เลือดนะตอนนี้ผมฆ่าไป มีสกอร์สี่นะ มีสกอร์สี่นะเฮ้ยนี่ไง นี่แน่โอเค เราห้าเราได้ห้าตัวทุกคน เฮ้ย <laughs> ว่าลอยสูงจังอะทุกคน Holy shit bro เฮ้ย เฮ้ยมาดิ มาดิครับมาดิครับโอ้ ไออาร์เซนอลแกล็ก มันทำผมหัวดุ้งเฮ้ยสีอะไรอ่ะอันนี้มันสีอะไรวะเฮ้ยมันทำได้ไงวะ ใช่เพื่อนเราปะใช่เพื่อนเราปะ เฮ้ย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  นี่นี่โอเค เราเก็บเลือดได้ไหม เฮ้ย what เฮ้ยเลือดเราเหลือสาม ยิงตัวเองไม่ได้นะตายนะ แล้วสกอร์ถึงเท่าไรเราถึงจะชนะทุกคนตอนนี้สีเขียวเราค่อนข้างที่จะแซงนะ โอเค เฮ้ยมันไปยิงตรงไหนเราลองทำแบบอ๋อมันยิงข้างอย่างนี้เหรอเอ๊ะโอเคเราได้สูตรแล้วเราได้หลอยละเราได้หลอยเออ เอ้า เฮ้ย เออเราขึ้นไปบ้าง มาเลย โอ้ไอ้นี่มันอยู่ข้างบน อันนี้มันอยู่ข้างบนไหนอะไหนอะ ไหนอะ เอ้าเราฆ่าได้ไงวะทุกคน อุ้ยตอนนี้เราเลือดเราเหลือแปดเราต้อง save เลือดเรานะ ยิงกลางอากาศ โอ้ย shit นี่เฮ้ยเราฆ่าได้ด้วยวะ อ่าฮะ อ้าวเราชนะนะทีมสีเขียวชนะนะโอ้โหทีมเพื่อนเราแบบโคตรเก่ง ทีมเพื่อนเราโคตรเก่งทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกันตอนนี้แบบให้มันเข้ามือสักหน่อยอ่ะอ๋ออ่ะสีแดง
Kill them all!
เราอยู่สี แดง
Make them suffer!
เฮ้ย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  เฮ้ย เราเป็นทีมซุ่มเหรอ ซุ่ม sniper อย่างนั้นสินะ เฮ้ย
Good shot!
what
You got his head!
ผมยิงโดนเหรอวะเนี่ย headshot ด้วย เอาดิมาดิ เฮ้ย อย่าบอกนะโหมด sniper อู้
Ah, don't let that happen again.
เฮ้ยนี่มันโหมด sniper ว่ะทุกคน อ๋อโอเค อุ้ยโอ เค
Wow, you blew his brains out. Nice.
โอเค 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 เฮ้ยเฮ้ย มีคนหลอย มีคนหลอยเหรอ ไอ้อ้วนไอ้ อ้วน
Hey, you got him.
ไอ้นี่ นี่สองตัวว้าย
Хорошо, you... Unbelievable, you lost a level.
โดนเหลา Holy shit bro โอ้มันเหลาด้วยด้วยนะ เราก็ยืน เหลาดิ เหลา ทุกคนไอ้นี่มันแม่นเกิน โอ้ย คือว่าเราเล่นเมาส์เร็วเกินไปนะ เราต้องเป็นคน คนซุ่มยิง เห็นละ เฮ้ย ยิงไม่โดน ไอ้นี่มันจะหลอยเรา ไอ้นี่มันจะหลอยเรา โอ้โห เฮ้ย ไอ้แวมไพร์อีกแล้วนะ ไอ้แวมไพร์เนี่ยมันเกินไปนะ มันเอาเกินนะทุกคน โอ้โห เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ คือแบบ ฝีมือแต่ละคนนะ นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมันต้องซูมปะ มันต้องซูมไหมครับ อืม โอเค เราไปกันต่อ โอเค let's go ตอนนี้เนาะ โห ทีมฟ้ามันเก่งเกินไป เฮ้ย อุ้ย มันกระโดดยิงโหดเกิน กระโดดยิงโหดเกิน ไหนวะ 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 ผมยิงอะไรวะเนี่ย นี่แน่ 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 อู้ แล้วผมยิงไปเป็นร้อยนัด มันยิงนัดเดียวผมตาย ผมต้องเอาไอ้หนวดนี้ลงให้ได้ ตายยังวะ เฮ้ย ตอนนี้เมมสุดๆ ตอนนี้เมมสุดๆ ผมเห็นเป้าหมายละ อยู่ตรงนู้นใกล้ไม่ไกล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วมันเปลี่ยนปืนยังไงทุกคน ทำไมมันมีสไนรัวนะ กดเปลี่ยนปืนยังไงอ่ะ กดเปลี่ยนปืนยังไง ตอนนี้เรามี เอ ดับเบิลยู พี นะ ถ้าเกิดเราจะยืนวัดเนี่ย มันก็คงยาก ขอยิงหน่อย เมาส์ผมเร็วไปปะคน เฮ้ย ทำไมเพื่อนมีสไนรัวกันวะ เออ คือตอนเนี้ย ไอเนี้ย ตัวเป้ง เราต้องเอามันให้ได้ โอ้โห เฮ้ย เมาส์ผมมันเร็วเกินไปวะทุกคน อืม เราต้องเอาชัยชนะมาสู่เพื่อนให้ได้ ตอนนี้ผมยิงไปแค่สี่ตัวนะ เฮ้ยยิงโดนเลยโอ้โห โปรไฟล์มันเท่ทำไมทีมเขามันเก่งจังเลยอะ ทีมผมนี้แบบบุกไม่ออกแล้วนะอยู่เกิดอย่างเดียว เฮ้ย เฮ้ย
Hey, you got him.
อ๋ออ๋อโอเคผมฆ่าได้นะเมื่อกี้แต่ว่าก็โดนเพื่อนเขาสอย
Excellent.
มาดิมาดิ มันต้องเล่นยังไงวะทุกคน เอ้ยยิงโดนนะยิงโดนโอ้โห เฮ้ยไอ้นี่มันซุ่มอ่ะโอเคเราได้สไนนี่ละ มาดิ มา มาทุกคน ผมว่าใช้ย่อยนะ โอ้โห What ที่มันโหดเกินไปปะ มันโหดเกินไปปะ ที่มันโหดเกินไปปะ มาดิ แล้วผมซุ่มไหนเป้าหมายอยู่ไหน เอ้าเอ้าเอ้าผมยิงไม่ทะลุทำไมมันยิงทะลุวะ เฮ้ยอย่าไปกลัวพวกเรา นี่แน่มาดิ เอ้าแล้วทำไมเป็นคาได้วะ อาหือ เอาดีเอาดีทำไมมันโหดกันจังผมรู้สึกว่า สู้ไม่ได้เลย นี่ ดี headshot ไปดีน้องชาย
Hey, you got him. Excellent.
เอาดีแม่นหรอแม่นหรอ แม่นอ๋อแม่นอ๋อ แม่นอ๋อ แม่นอ๋อ โอ้ยโอ้ยสุนหมดโอ้โห help me help me help me นี่เนี่ยไอ้นี่มัน มันสายเหล่าเหรอ นี่นี่
Nice headshot.
มาดิ quick scope quick scope
Wow, you blew his brains out.
triple kill นี่นี่
Nice.
จับจุดได้ก็เอาอยู่
Хорошо, you got him.
จับจุด ได้ก็เอาอยู่ จับจุดได้ก็เอาอยู่จับจุดได้ก็เอาอยู่ โอ้โห โอเค เราเริ่ม เริ่มมีทรงนะทุกคน เริ่มมีทรงนะคิวสิบสองนะตอนนี้ ผมต้อง quick scope เท่านั้น เฮ้ยเฮ้ยยิงไม่ออก ยิงไม่ออก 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 อ้าว คือ
What's wrong with you? Don't let him do that.
อะไรอ่ะ คือมันทำอะไรมันเหลาผมเหรอเนี่ย อ่ะสู้ต่อยังไม่ยอมแพ้ ไอ้นี่มันจะลอยโอ้โหไอ้นี่มันคมเกินว่ะ มันคมเกินคนอ่ะมันคมเกินคนว่ะทุกคน นี่ ผมจะเอามันผมจะเอามัน ดิมาดิ ไหน โอ้โห สีแดงนะ ชนะ สีแดงก็คือเราปะ เราปะอ๋อเราชนะ โอ้ทีมเรามันยิงไปสามสิบสาม โอเคให้พลังงานไปเยอะพอสมควรนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะ คลิป Roblox อย่างนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะ ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะ เอาแบบ soft ๆเซิร์ฟไปก่อนนะ ค่อนข้างที่จะ อ่าสนุกกันเลยทีเดียวนะ ยังไงนะก็ฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ นี่ก็เป็นช่องใหม่นะ เดี๋ยวจะมาอัพคลิปสนุกสนุกลงเรื่อยๆเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากที่รับชมจนจบนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย